กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้พระเอกของเราคือหูช้างด่างเหลืองครับ ลายแบบโคตรจัดอะฮะต้นนี้ <laughs> จริงๆคือแบบลายละเอียดมากๆนะฮะ และดูตรงแบบเง่าเขานะฮะ หรือว่าลำต้นเขาเนี่ย สมบูรณ์มากๆนะครับ เวลาที่เขาขายกันเนี่ยเขาก็ตัดตรงเง่ามันเนี่ยเป็น1ชิ้นจะมี1ตานะครับ เอาไปชำแล้วก็เกิดออกมาเป็นต้นใหม่นะฮะ หรือไม่เขาก็จะเอาวัสดุปลูกเนี่ยมาโปะเพื่อให้รากมันออกแล้วก็ยกยอดออกไปนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ทำแบบนั้นครับ ผมจะมายกยอดโดยการตัดสดๆเลย ไม่มีรากไม่ติดรากเลยนะฮะ และเดี๋ยวมาดูกันครับว่า 10 วันรากจะแน่นแค่ไหนนะครับ หูช้างด่างเหลืองเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็น2คลิปนะครับ คลิปนี้ก็คือวิธีการยกยอดนะครับ คลิปที่2จะบอกเทคนิคเกี่ยวกับวิธีการเพาะเง่าอย่างไรนะครับ ให้ต้นใหม่ออกไวออกดกแล้วก็โอกาสรอดสูงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะผมจะเอามีดนะครับกรีดกาบใบอันนี้ออกก่อนนะฮะ เพื่อที่เราจะได้มองเห็นตำแหน่งที่เราจะตัดยกยอดออกมาให้ชัดเจนนะครับ เวลาจะฉีกกาบใบอ่อนนะฮะ ก็ใช้มีดกรีดเป็นแนวตรงนะครับ ทีนี้ให้เราค่อยๆดึงกาบใบฝั่งซ้าย แล้วก็ขวา มันก็จะออกมาได้ง่ายๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาดูว่าเราจะเลือกตัดประมาณตรงไหนนะครับ ผมจะตัดประมาณนี้นะฮะ
ก่อนที่จะไปลุยกันต่อนะครับ ขอแวะขายของสักครู่นะฮะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาไฟปลูกต้นไม้อยู่นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวจบๆนะครับ ของทางค่าย Spider Farmer รุ่น SF 2000 นะครับ Full Spectrum 200 วัตต์ LED สิทธิพิเศษนะครับสำหรับท่านผู้ชมช่องพันใบฟาร์ม กดซื้อตามลิงก์ใต้คลิปนี้นะฮะ ใส่โค้ด Spider พันใบ ลดไปเลย 8% นะครับ
ตรงที่ผมขีดเส้นไว้นะฮะ ใช้มีดคมๆ ตัดทีเดียวให้ขาดแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ แผลสวยๆแบบนี้เลย เวลาตัดยกยอดเนี่ยให้ตัดติดชิ้นส่วนของเง่าเขามาด้วยนะครับ เพราะว่าเง่าเขาเนี่ยมีหน้าที่เก็บสะสมอาหาร เดี๋ยวรากมันก็จะออกมาตามข้อเนี่ยนะฮะ ตัดติดเยอะเนี่ยโอกาสรอดก็สูง รากก็มาไวมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอายอดเนี่ยไปแช่น้ำที่ผสมน้ำยาเร่งรากเอาไว้นะฮะแล้วในส่วนของวัสดุปลูกเนี่ยผมเตรียมไว้แล้วจะมีเป็นพีชมอสนิดนึงนะฮะ แล้วก็ผสมเพอร์ไลท์ ผสมหินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็จะเตรียมมะพร้าวสับขนาดกลางไว้ด้วยนะฮะ เพื่อจะเอาไว้รองก้นกระถางนะครับผม
เมื่อแช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็จะเอามาทาปูนแดง สวยมากไหมฮะ ลายแบบแจ่มๆเลยนะครับ ระหว่างรอปูนแดงแห้ง มาส่องความสวยงามของใบกันนะฮะ ลายแบบกระจายมากครับ สวยจริงๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงเลยนะฮะ เพราะว่ามองในรูปแล้วก็แบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่มีโอกาสได้ไปเจอต้นจริงแล้วแบบรู้สึกว่ามันสวยกว่าในรูปมากฮะ แล้วก็ราคามันลงมาจับต้องได้แล้วก็เลยจัดมาซะหน่อยนะฮะ แล้วต้นนี้คือแบบเชื้อด่างแบบดีมากๆนะครับ โอเค พอปูนแดงเริ่มแห้งแล้วก็มาเริ่มลงมือกันเลยนะฮะ ใส่มะพร้าวสับขนาดกลางลงไปก้นกระถางนะครับ แล้วก็ใส่วัสดุปลูก ทีนี้เอาส่วนยอดของเราเนี่ยใส่ลงไปนะครับ และตามด้วยวัสดุปลูกที่เหลือนะครับ สเต็ปสุดท้ายคือเอาหินภูเขาไฟมันโรยโปะหน้าไว้แบบนี้นะฮะ เพื่อกักเก็บความชื้นแล้วก็ป้องกันการโยกเยกไปมานะครับของลำต้น แล้วก็หาไม้หรือว่าก้านพลาสติกนะครับมาปักแล้วก็มัดเขาเพื่อค้ำกันเขาโยกเยกอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ แต่แนะนำให้เป็นก้านพลาสติกจะดีกว่านะครับ ถ้าเป็นพวกไม้เนี่ยเวลาเราเอาไปอบเนี่ยมันจะขึ้นราได้นะฮะ ทีนี้เราเอาน้ำที่ผสมน้ำยาเร่งรากเนี่ยเอามาลดนะครับ ไม่ต้องให้มันแฉะนะฮะ ลดให้พอแค่มันชื้นๆ เราก็ลองยกกระถางดูนะครับ และดูวัสดุปลูกเนี่ย เห็นเขา ชุ่มน้ำเป็นจุดๆแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้แบบเปียกแฉะไปทั้งกระถางนะครับ เพราะว่าแบบนั้นอาจจะทำให้มันเน่าได้นะฮะ มันแฉะเกินไป ขั้นตอนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะฮะ ก็คือเราก็จะเอาเขามาเข้าถุงอบนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า 10 วันรากเขาจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ต้องวางเขาไว้ในที่อากาศถ่ายเทนะครับ อากาศไม่ร้อนแล้วก็แสงแดดเนี่ยโดนลำไรได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู 10 วันกันเลยครับ นี่ฮะ ออกจากถุงอบเรียบร้อยนะครับ ใบใหญ่ก็เหลืออยู่แค่ใบเดียวนะฮะ อีกใบหนึ่งมันทิ้งใบไปแล้วนะฮะ แต่ก็มีใบจิ๋วๆโผล่ขึ้นมาใหม่ 3 ใบนะครับ และเดี๋ยวมาดูในส่วนของรากกันบ้าง นี่ครับ รากก็เดินรอบกระถางแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลย ใต้กระถางก็ไม่เบานะฮะ รากก็แทงออกมาประมาณหนึ่งเลยนะครับ 10 วันก็เท่าที่เห็นครับ ได้รากมาประมาณนี้นะครับผม จากนี้ก็เดี๋ยวเลี้ยงในที่ร่มลำไรไปก่อนนะครับ รอใบใหม่งอกใหม่อีกใบก็ค่อยเปลี่ยนกระถางนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และติดตามเราในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ อยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะฮะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ